เอ้ยโอ้ย ตกมาอย่างเจ็บ โอ้โอ้นี่มันเขาวงกตที่เรารักนี่เอง ทุกคนรักเขาวงกตนี้ไหมน่ะชายเกิลน่ะ รักมาก รักแบบว่า เฮ้ยอยากจะรักไปทิ้งน่ะทำไมต้องตกมาเขาวงกตนี้ตลอดเลย แล้วก็ตกมาแต่ละที เจอตัวอะไรไม่เคยซ้ำเลยน่ะ นี่ทุกคนคิดว่ารอบนี้จะมีตัวอะไรน่ะ แต่ชายเกิลน่ะรู้สึกเสียวหลังแวบแวบวับวาบเหมือนมีอะไรสักอย่างจับจ้องอยู่ตลอดเวลาเลยน่ะ เอ๊ะทุกคนคิดว่า ชายเกิลจะเอาตัวรอดจากเขาวงกตนี้ได้ไหม ช่วยเป็นกำลังใจให้ชายเกิลหน่อยนะโดยการกดไลค์กด Subscribe น่ะชายเกิลรู้สึกได้ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่าง กำลังจับจ้องเราอยู่ ไม่ว่าเราจะเดินไปทางไหน มันก็มองตามตลอด แต่แบบว่าชายเกิลก็ไม่รู้นะเอ๊ะอุตส่าห์รีบหันไป ก็ไม่มีอะไรนี่นา เมื่อตะกี้มีใครเห็นบ้างไหมว่าอะไรแอบมองชายเกิลอยู่ แต่ที่แน่ๆเมื่อตะกี้ชายเกิลไม่เห็นเลยนะอุตส่าห์รีบหันไปดูแล้วเชียว เอ๊ะมันมีสายตาสายตาหนึ่งจับจ้องอยู่ชัดๆ ถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะชายก็จะได้ระวังตัว คอมเมนต์บอกเลยว่าอยู่ตรงไหนน่ะชายก็จะได้อ่านแล้วแบบรู้ว่าต้องจัดการยังไง แต่ที่แน่ๆงั้นชายก็ว่า ชายก็รีบไปหอคอยก่อนดีกว่า เพราะว่าหอคอยปลอดภัยที่สุด <laughs> รีบไปก่อนจ้ะ โอ้ว่าแต่ เอ๊ะบันนี่ยังไม่มาเหรอ มีใครเห็นบันนี่เราบ้างน่ะ เสียงเงียบแบบนี้ชายก็ว่า เอ๊ะบันนี่โดนงาบไปแล้วหรือไม่ก็บันนี่ เอ๊ะ จะไม่ตกลงมาในเขาวงกตนี้โอ้ไม่สิ รอบนี้จะมีแค่ชายเกิลคนเดียวเองเหรอที่ตกลงมาน่ะ โอ้ไม่ไม่ไม่แต่ที่แน่ๆไปหอคอยก่อนก็ได้ หอคอยคือที่ safe zone ตรงนั้นมันปลอดภัยที่สุด ขึ้นไปบนนั้นชายก็จะมองเห็นแหละว่า ข้างล่างมีสัตว์ประหลาดอะไร ชึบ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  ชึบ ชึบ เอ้าเกือบถึงแล้ว อุ้ยล่วง โอ้ย อีกนิดเดียวจะถึงหอคอยแล้ว หอคอยที่ปลอดภัยของเรา เพิ่ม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  เอ้า ใครเอาเสาอะไรมาวางทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ย เสาอย่างใหญ่เลยน่ะ เอ๋ เสานี้มันนิ่งแปลกๆแฮะ ถึงหอคอยแล้วจ้า โอ้ยลูกอะไรอยู่ตรงนี้เยอะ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 โอ้ชายก็ว่าชายก็รู้แล้วแหละสายตาที่จับจ้องชายก็อยู่มันคือเจ้านี่นี่เอง เฮ้ย ถูกกลืนกินเข้าไปในลูกกระตาโอ้สภาพ มันซ่อนตัวเนียนมากเลยเมื่อกี้ชายเก้าหันไปดูแล้วรอบแรกก็ไม่เห็นมันน่ะทุกคนได้เตือนชายเก้าหรือเปล่านะว่ามีมันอยู่ตรงนั้นโอ้ my god สภาพโอ้ ว่าแต่โอ้เราสามารถเข้ามาจัดการในลูกกระตามันได้นี่เฮ้ย ลูกกระตาข้างในมันเป็นตัวเปล่งแสงเลเซอร์งั้นชายก็ว่ารอบถัดไปชายก็ต้อง แอบลักลอบเข้ามาด้านหลังแล้วเข้ามาในลูกกระตามันเพื่อที่จะจัดการมันอีกรอบ เอ้าเกิดใหม่แล้วเกิดใหม่แล้วเกิดใหม่แล้ว เฮ้ย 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 จังหวะนี้แหละชายเกิลจะหนีจะวิ่งไปในเขาวงกตแล้วก็แบบว่า จะไปเชิบเพิ่มปีนขึ้นไปดูแป๊บหนึ่งเชิบเพิ่ม เฮ้อ แล้วชายเกิลก็จะจัดการมัน โดยการแอบลอบไปด้านหลังเอ้ยโอ้ย สงสัยจะวิ่งบนสันกำแพงแบบนี้ไม่ได้แล้ว มันจับจ้องเราอยู่ทุกที่จริงๆ
ว้า โอ้ย โอ้โห โอ้ยปวดก้นปวดก้นปวดก้นวันนี้แปลกแฮะ มันลวกอยู่ตรงหอคอย ว่าแต่มันนี่มาคนเดียวเหรอเนี่ย โอ้นี่ฝุ่นเยอะมากเลย <coughs> โอ้ยฝุ่นเยอะ โอ้ยทุกคน ช่วงนี้แผ่นดินไหวด้วยนะต้องระมัดระวังนะยิ่งยืนอยู่บนหอคอยแบบนี้นะถ้าเกิดแผ่นดินไหว มันไม่ค่อยดีเลยยืนบนหอคอยเนี่ยต้องไปข้างล่าง กระโดดลงไปข้างล่างดีกว่าแผ่นดินไหวแบบนี้นะ โอ้อยู่ข้างล่างปลอดภัยกว่าเยอะเลยว่าแต่เอ๊ะ พอลงมาข้างล่างแล้วข้างบนนั่นคืออะไรนะ โอ้ต้องเข้าไปดูใกล้ๆแฮะทึบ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  ฮึบ ฮึบ โอ้โห นี่มัน ถังน้ำใครมาไว้ตรงนี้น่ะเคาะดูสิเอ๊ะไม่ใช่แฮะ เสียงดังแปลกๆแฮะลองปีนขึ้นไปดูสิดวงตาแห่งโซรอนหรือเปล่าเนี่ย สามารถมองเห็นได้ทุกทิศทางเลยนะโอ้โห วันนี้ว่าแผ่นดินเริ่มไหวอีกแล้วโอ้หยิบกล้องมาด้วยเอ้ยเซลฟี่เลยแผ่นดินไหวแบบนี้ เออ ทุกคนแผ่นดินไหวแบบนี้ไม่รู้จะทำยังไงดีนะก่อนอื่นเลยเราต้องออกจากหอคอยแบบนี้นะเพราะมันอันตรายมากเลยที่จะเจอแผ่นดินไหวและตึกมันจะถล่มนะฉะนั้นแล้วการออกมาในที่โล่งแจ้งจะทำให้เราปลอดภัยนะ
จังหวะนี้แหละฉันก็ต้องรีบแล้ว รีบไปจัดการมันข้างในลูกกระตานั้นหวังว่ามันจะยังไม่เห็นชายเกิลนะรอบนี้ชายเกิลวิ่งบนในเขาวงกตแล้วไม่วิ่งบนสันกำแพงแล้วนะทุกคนเป็นกำลังใจให้ชายเกิลด้วยแต่ว่าชายเกิลยังไม่เห็นบันนี่เลยแฮะไม่รู้บันนี่มาหรือยังแต่ที่แน่ๆเฮ้ยชายเกิลน่ะจะต้องไปจัดการมันที่หอคอยให้ได้เฮ้ยเพื่อ ถ้าให้ชายเกิลได้หลุดพ้นจากวงจรนี้โอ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 ้เฮ้ยเข้ามาถึงแล้วโอ้โอ้ตอนนี้มันหยุดจัดการเราแล้วแฮะสงสัยมันจะแบบว่า <laughs> น่าจะไม่รู้ว่า ชายเกิลมาถึงแล้วน่ะฮึบฮึบวิธีจัดการมันต้องจัดการมันจากข้างหลังที่ชายเกิลบอกนี่เลย
เฮ้ยชึบ เออชึบเออชึ บได้ยินเสียง อะไรแปลกๆเข้าไปดูเข้าไปดู
ลักลอบเข้าไป ลักลอบเข้าไป
เข้าไปดู
ฮึบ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 
เข้าไปไหน
ยิงเข้าไปข้างใน
ชายเกิลเข้าไปไหน
นี่แน่ตามนี้เลยเห็นไหมทุกคน
โอ้
เราสามารถจัดการมันได้จากภายในแต่เอา
โอ้ โอ้ โอ้นี่บันนี่เองบันนี่เอง ชายเกิลทำไรน่ะ
ตัวนี้มันร้ายมากมันจัดการฉัน
ยิงด้วยนี่แน่ นี่แน่
เราต้องจัดการมัน
ยิงนี่แน่
นี่แน่ จัดการมันใช่
ต้องยิงด้วยเหรอ ยิง
โอ้
อ้าว โอเค เมื่อกี้มันสงบอยู่พอบันนี่ช่วยยิงปุ๊บเรียบร้อยเลย
โอ้ฉัน
โอเคบันนี่รู้แล้วมันคืออะไรทุกคน
รู้แล้วนะฉันพยายามหาทางจัดการมันอยู่นะเราต้องเข้าไปในลูกกระตามันเพื่อจัดการมันจากข้างหลังแต่ตอนนี้เหมือนมันจะรู้แผนฉันแล้วแน่เลย โอ้โอ้
โอ้โหโอ้โห
โอ้โอ้โอ้เขาวงกตนี้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราต้องหลบหลีกหลบหลีกหลบหลีก
มันยิงแทน แบบดิจิตอลนี่แน่
ว่ายน้ำว่ายน้ำเฮ้ยมันพยายามยิงโอ้รอบนี้ฉันก็หลบแสงเลเซอร์ได้โอ้
ยิงไปก่อน ยิงไป มัน ไม่ได้ยิงโดนมันได้ยิงมันได้ยิงมันโดนอยู่
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ใช้ปืนนี้เลยปืนอาบน้ำมนต์
โอ้ ฉันก็พยายามวิ่งหลบ วิ่งหลบแสงเลเซอร์โอ้โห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 
มันได้ยิงอยู่ชายเกิล
เออบันนี่เธอยิงมันโอ้โอ้ โอ้ เราต้องไม่พยายามเป็นเป้านิ่ง โอ้
ว้ายกระโดดแบบกระต่าย
ว้าวบันนี่เธอสามารถเข้าใกล้มันได้แล้ว
ชึบ
โอ้
ว้ากระโดดแบบกระต่าย
โอ้มันพยายามไปยิงเธอน่ะโอ้
นี่แน่ อย่าง่ายที่สุดเลยนะชายเกิล เอาปืนจ่อเลยเร็ว
ใช่ จากที่ฉัน เคยลองเข้าไปใกล้มัน เราต้อง จัดการในลูกกระตาข้างในมัน เพราะว่าตรงนั้นแหละมันเป็นแหล่งที่แบบว่า อาจจะเพิ่มปีนขึ้น ปีนขึ้น เป็นแหล่งที่แบบว่าสร้างแสงเลเซอร์ อาจจะเพิ่ม
บันนี่รอให้อยู่ชายเกิลยิงเลย
นี่ยิงแล้วเอ้ยฉันก็อยู่ในลูกกระตามันแล้ว ยิงแล้ว
นี่
ยิงแล้ว
ชายเกิลบันนี่จะทิ้งระเบิดแล้วนะหนึ่งสองสามนี่
นี่โอ้โอ้ โอ้ โอ้บ้าโอ้
ว้าว
โอ้
เรียบร้อยจัดการได้ด้วยแฮะ
โอ้ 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 <laughs> ร่างที่แท้จริงมันอยู่ตรงนี้หดเหลือแค่นี้เองนะมาดูสิ โอ้ <laughs> เธอมาดูสิ อยู่ตรงนี้น่ะเฮ้ยลูกกระตาทะลักออกมาเลย เจ๋งมากเลยบันนี่
เย่ในที่สุดเราก็จัดการมันได้แฮะ
ดูสิทุกคน ยังกับแบบหนอนน้อยเลย
บันนี่จะวิ่งไปดูด้วยไหนมันอยู่ไหนชายเกิล
อยู่ในหอคอยไง เธออยู่ไหนแล้ว
โอ้นี่บันนี่กระโดดมาอยู่ว้าวว้าวหนอนน้อยหอยสัง
<laughs> ดูสิมันตลกมากนะ
น่ารักมากเลยนี่ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กเราแขวนไว้ตรงนี้ดีกว่าชายเกิลปล่อยเรียบร้อยปล่อย
ไปแล้วไปแล้ว
มันเล่นได้ด้วยดูสิติ๊ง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 
<laughs> ความจริงแล้วตัวมันแค่นี้เองน่ะ
เป็นไงล่ะสมหน้าเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับบันนี่ชายเกิลเป็นไงบ้างทุกคนชอบไหมล่ะ <chuckles>
ใช่เลยชอบไหมคลิปนี้ ถ้าทุกคนอยากให้ใช้เกาหนีอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะ
ใช่ ได้เลยนะ